โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้คือฟาร์ม1วันนะครับ 11M นะครับ 11M นี้ยังไม่รวมขยะนะครับนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับว่าเราจะได้ขยะเท่าไหร่นะครับไปเข้าไป ตัวนี้ถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับผมขายนะตัวเนี้ย นะขอขายของนิดนึงนะครับเจ็ดเค <laughs> ผมฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับผมจะฟาร์มอยู่จุดนี้นะครับ ทำไมนะครับ1เราได้ขยะตรงนี้นะครับ นะเราได้ขยะตรงนี้ ขายได้ 2M เมื่อกี้ผมบอก 11M ใช่ไหมครับเป็น 13M แล้วนะครับ 13M แล้วนะครับ แล้วก็หินตีบวกนะครับ มันจะ drop หินตีบวกนี่นะครับ400อันนะครับ ได้มา99อันนะครับ เนี่ยได้หินตัวเนี้ยมา99อันนะครับ นะ ตัวนี้ one hit นะครับนะกดแค่ ธาตุ กดแค่ธาตุอันเดียวก็พอนะครับ นี่กดแค่ธาตุลมอันเดียว ผมกดยังเนี่ยยังไม่กดนะกดธาตุลม ผมจะฟาร์มให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว buff ก่อนเห็นไหมยิง M5 เลยนะครับยิง M7 ยิง 2M อ่ะ เห็นไหมยิง 2M เลยนะครับ เห็นไหม 2M M M5 2M นะครับยิง 2M นะครับแมตช์เนี้ย นะครับไม่ใช่ตัวหลักนะครับ นะไม่ใช่ตัวหลักผมนะครับนี่ตัวหลักผมซุปโนนะครับ ตัวนี้มีการ์ดมูนไลท์นะครับเพื่อนๆนะ สนใจไปดูในเพจได้นะครับขายไม่แพงนะครับ ผมจะไม่เอาสไนขายนะครับผมจะเอาพ่อค้าขาย แล้วก็สวิปไปเป็นพ่อค้านะครับ ลงจากอันนี้ก่อน สวิปไปเป็นพ่อค้านะครับ นี่มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ 11M ใช่ไหมครับตอนเปิดเข้ามา 2.6M กดไปอีก 2.6M นะครับ ยังไม่พอนะครับในจดหมายยังมีอีกนะครับ เห็นไหม เพราะว่าเราฟาร์มจนเกินเลยนะครับขยะล้นออกมาอีกนะครับเยอะมากนะครับ ได้ 2.6 บวกอีก 600,000 เป็น 3M นะครับ 3M แล้วนะครับ 3M ยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะ กดอ๋อหมดแล้ว 3M 3M 100เอ้ย 3M 3M 100,000 ก็เป็น 14M ใช่ไหมครับ 14M นะครับ เค 14M เลยนะครับ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันดีอย่างนี้นะครับฟาร์มวันละ 14M โอ้โหสุดเดือดเลยนะครับเป็นอาชีพซุปโนนะครับ นะ มีเป็นอาชีพซุปโนนะครับมีม้าขาวนะครับ 813M นะครับ น่าจะไม่มีในตลาดนะ ใช่แล้วครับ น่าจะไม่มีในตลาด อย่าไปเผลอกดวางนะครับ สวยนะ อันนี้ก็เป็นการ์ด Moonlight นะครับ นะ เอาไปโพสต์ขายนะครับ เผื่อมันออก <laughs> นะ ที่จริงผมก็เอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้วิ่งไวนะครับ วิ่งทะลุโลกเลยนะครับ ขี่ม้าแล้วก็ใส่การ์ด Moonlight วิ่งนี่ผมบอกไว้เลยว่าหายเลยนะครับ
何かお探しですか？
ผมจะเอามาลองใส่ดูนะครับ
この取引は公平かつ
ตอนนี้ผมวิ่งอยู่
快適である。
238 ใส่เข้าไปเป็น 300 เอ้ย 238 ดูครับผมวิ่ง อันนี้ไม่ได้ buff นะครับ ถ้าผม buff นี่ตันเลยนะครับ buff ขี่ม้าตันเลยนะครับ 330 นะครับ อันนี้คือวิ่งไวที่สุดในเกมแล้วนะครับ 330 มันคือตันแล้วนะครับ นะ โอ้โห ดูครับ ดูวิ่ง ใครจะไปตามบอสทันอ่ะ <laughs> โอ้โห วิ่งไวจัดนะครับ เดี๋ยวผมดูมินิก่อน เฮ้ย มีนะครับ ไปมินินะครับ นะ ล่ามินิสักหนึ่ง wave นะครับ เดี๋ยวเจ้าที่มานะครับ <laughs> เห็นไหมครับ วิ่งไวจัดนะครับ ผมเปิดยังเนี่ย ผมยังไม่เปิดหาบอสนะครับ วิ่งหาเลยนะครับ สายซูปโนเราต้องวิ่งหานะครับ เพราะว่าเราวิ่งไวนะครับ โห วิ่งไวมากนะครับ เห็นไหม เจอแล้วนะครับ แป๊บเดียว ประมาณปั่นอยู่เท่าไหร่เนี่ย 15M นะครับ ปั่น 15M นะ 15 ล้านนะครับ ดอกละ 15 ล้านนะเนี่ย โอ้โห แรงเกิน การตก โอ้โห ไม่ตก คุมก็ไม่ตกนะ ไม่ตกสักอย่างเลยนะครับ อันนี้คือผมโดนลด speed แล้วนะครับ ยังวิ่งไวเลยนะครับ ขนาดโดนลด speed นะครับเนี่ย ยังวิ่งไวเลยนะครับ เฮ้ย มันเท่นะครับ สนใจไปดูในเพจได้นะครับ ขายไม่แพงนะครับ ผมจะเดินไปนะครับ เผื่อเจอนะ เผื่อแบบแนวนี้ยังไม่มีใครล่านะครับ ไม่มีทางนะครับ ส่วนน้อย ผมว่าไม่มีเลยแหละครับ ที่คนจะไม่ล่าไอ้บอสนอกกันนะครับ ผมล่าตัวนี้แล้วผมก็จะไปบอกวิธีเพิ่ม damage นะครับ บอกวิธีเพิ่ม damage ให้กับไอ้เพื่อนๆนะครับ ที่อยากฟาร์มนะครับ ว่ามันมีวิธีเพิ่ม damage นะครับเพื่อนๆนะ 14M นะ ประมาณนั้น แรงนะครับตัวเนี้ย ไส้แตกนะครับ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเพิ่ม damage ของแมตช์นี้แมตช์ไอคอมโมโดเขาทำยังไงนะครับ สำหรับคนขยันนะครับแต่ถ้าคนขี้เกียจนี้บอกเลยว่าโอ้โหนานใช้เวลานานนะครับ ผมจะ warp ไปคอมโมโดเลยแล้วกัน นี่นะครับ กดลงมาล่างสุดเลยนะครับ แมตช์ล่างสุดเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับกดลงมา แมตช์ล่างสุดถ้าใครไปแมตช์ล่างสุดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปแล้วกัน ผมจะไปแมตช์คอมโมโดผมจะเริ่มเดินไปตั้งแต่แมตช์คอมโมโดไปแล้วกันนะครับ นะเพื่อนๆจะได้แบบดูผมตามผมไปเลยนะครับไม่กอคลิปนะ จะได้แบบ เพื่อนๆจะได้ไปเป็นนะครับ ผมก็จะ ถ้าใครไม่เคยไปมันจะกดไปไม่ได้นะครับอันนี้ผมเคยไปแล้วนะครับ เฮ้ยมันใช่แมตช์นี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อน มันน่าจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วผมจะเดินไปยังไงเนี่ย มันอยู่อีกเมืองหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะอยู่อีกเมืองหนึ่งอะ ไม่มีนะครับในนี้เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ มันสุดแค่นี้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปให้ดูก่อน นี่นะครับแบบนี้นะครับ ผมไปยืนก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อมันเข้ามาในบ้านนะครับเดี๋ยวผมลองเดินออกก่อน มันไม่มีในแผนที่นะครับเย็ดเคผมก็ว่าอยู่นี่นะครับปลดบ้านนี้ให้ครบนะครับแล้ว damage เราจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลือดก็เพิ่มขึ้นมาเยอะด้วยนะครับแล้วก็แถมวิ่งไวด้วยนะครับ นะมันเหมือนแมทต้นไม้อะครับคล้ายๆกันเลยนะครับแต่แมทตัวนี้จะทำยากกว่านะ อ๋อเข้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่สำหรับใครที่มาไม่เป็นนะครับ กดมาล่างสุด แมทนี้นะครับ เห็นไหม เราก็จะวาร์ปมาตรงนี้นะครับ เราจะวาร์ปมาตรงนี้ เดี๋ยวผมกดใหม่ก่อน นี่อันที่สองนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือเมืองตรงที่เรายืนนะครับ กดอันที่สองนี้เดินมาเลยนะครับ นะ ใกล้ๆคอมมานโดนี่ครับ กดอันที่สองเดินมาปุ๊บ เมื่อเราเดินมาเสร็จ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะหาไม่ยากนะครับทำเคสมาก็ได้นะครับ ง่ายนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ บวก15มี7ชิ้นนะครับ เยอะมากนะครับ บวก15ไม่รู้จะบวก15เยอะไปไหน โอเค ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ